สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมครับบ้านนาแคมเปอร์ครับ วันนี้พามาอัปเดตครับน้องจีนี่อายุ8วันครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เจริญเติบโตสมบูรณ์ดีหรือเปล่า ตามไปดูกันเลยครับ ครับ นี่ครับอายุ8วันแล้วครับน้องจีนี่ พ่อพันธุ์ก็ มิสเตอร์ฮุตตันครับ บวก แม่ทองพลอยครับดูครับ แข็งแรงมากครับ โตสมวัยครับขนสังเกตถ้าวัวสมบูรณ์เนี่ยขนของเขาจะ มันวาวเลยครับ แล้วก็ ล่าเริงแจ่มใสครับ กินนมเก่งครับตัวนี้ เป็นวัวที่กินนมเก่ง พอลุกขึ้นมาก็กินนมก่อนเลยครับ นี่ครับอายุ8วัน สังเกตขนนะครับ มันจะมันวาวอย่างนั้นนะครับ คืองัวที่ มีความสมบูรณ์ครับ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ ส่วนแม่พันธุ์ก็ โอ้กินสมบูรณ์ครับ ผมมีหญ้าสำรองไว้ให้ครับ บวกกับ อาหารเม็ดอาหารข้นครับ ก็มีให้ไม่ขาดนะครับ วัวก็ จะไม่ผอมนะครับเพราะช่วงให้นมเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษครับ ส่วนคอกใหม่ก็ ไป 60% แล้วครับ จะได้อยู่คอกใหม่แล้ว
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ ช่องบ้านนาแคมเปอร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ สวัสดีครับ